สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันต่อนะครับ เราทำร้ายตัวเองจากการนอนดึกนะครับนอนน้อยนี่นะครับอย่างไรบ้างนะครับ คือ อวัยวะภายในเราเนี่ยครับพี่น้อง มันไม่มีปากมันพูดไม่ได้นะครับ มันไม่เคยบอกนะครับว่าเฮ้ย ฉันเหนื่อยแล้วหรือว่าฉันจะไม่ไหวแล้วนะครับ นั้นมันพูดไม่ได้แต่มันมีสัญญาณบอกอยู่นะครับว่ามัน แย่มากขนาดไหนแล้วตอนนี้ สัญญาณเตือนอย่างแรกที่หมอเคยบอกแล้วนะครับ คือเมื่อเรานอนดึกนอนน้อยปุ๊บนี่ สัญญาณเตือนระบบทางเดินอาหารจะมาก่อนเลยครับ นะ หนึ่งละท้องผูกไม่ถ่ายสองเบื่ออาหารนะครับ อาหารไม่ย่อยนะครับ งั้นอวัยวะที่ใช้เลือดมากคือระบบทางเดินอาหาร รองลงมานะครับอวัยวะตัวนี้สำคัญมากมันเป็นอวัยวะที่ใหญ่แล้วก็ใช้ปริมาณเลือดเยอะ งั้นถ้าแรงดันจากหัวใจนี่มันอ่อนกำลังลงจากการที่เรานอนดึกนะครับเอาวันหนึ่งไม่เท่าไหร่แล้วถ้า2วันต่อเนื่องล่ะนะครับ คุณเริ่มนอนดึกต่อเนื่องนะครับ อวัยวะที่จะกระทบมากต่อมาคือตับ คำถามคือ ทำไมการนอนดึกการนอนน้อยนะครับมันทำร้ายตับทำให้ตับอ่อนแอ คือตับเรานี่มันเป็นอวัยวะที่ใหญ่ครับ ใหญ่มาก แล้วเวลา เส้นเลือดฝอยที่กระจายไปในเซลล์ตับนี่ครับ มันจะเล็กลงไปเรื่อยๆจนไปถึงเซลล์ตับ งั้น เมื่อแรงดันจากหัวใจเบาปุ๊บนี่เส้นเลือดฝอยเหล่านี้นี่นะครับ ที่มันเล็กนี่มันก็จะแคบเข้าแล้วถึงจุดหนึ่งนี่ นะครับ เลือดมันวิ่งผ่านไม่ได้ เซลล์ตับที่ขาดเลือดก็จะตายนะครับ มันจะตายไปทีละหน่อยโดยที่เราไม่รู้ตัวถ้าเรายังนอนดึกต่อเนื่องนอนดึกต่อเนื่องนะครับ แล้วเมื่อมันตายมากปุ๊บนี่มันก็จะเกิดภาวะเขาเรียกว่าโรคตับแข็ง ตับแข็งโดยที่คุณไม่ได้กินเหล้าแค่คุณนอนดึกต่อเนื่องนี่แหละ คุณจะเป็นโรคตับแข็งได้นะครับ และถ้าตับมันแข็งมันตายไปเกินครึ่งปุ๊บนี่ ชีวิตเราก็จบไปพร้อมกับตับนะครับ นั้น โรคตับแข็งเป็นโรคที่ รักษาไม่ได้นะครับจบชีวิตอย่างเดียว นั้นพี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่า ชีวิตเรานี่ถ้าเราไม่รักษาตับไว้ชีวิตเราก็อยู่ไม่ได้ เป็นมะเร็งตับคุณยังมีสิทธิ์รักษานะครับ นี่คือแค่เรานอนดึกอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อตับมันเริ่มอ่อนแอมากปุ๊บนะครับมันจะไม่สามารถรักษาสมดุลของสสารในร่างกายเราได้ ทีนี้ โรคร้ายๆมันจะเริ่มตามมา เดี๋ยวพรุ่งนี้หมอจะมาพูดต่อนะครับว่า หลังจากที่ตับเราอ่อนแอไปมากๆแล้ว ผลกระทบอะไรจะเป็นสัญญาณให้เราได้รู้อีกตามมา สำหรับวันนี้นะครับ เราพอแค่นี้กันก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าไปนอนดึกมาก พักผ่อนให้พอ 8 ชั่วโมง เอา เป็นพื้นฐานชีวิตไว้เลยครับ วันนี้สวัสดีครับ